โอ้โห จักรยานสีแดง อยู่ใต้ลมนะ
โดนหลอก
โอ้ไม่เป็นไร เอาตรงไหนอีกตรงไหนไม่สวย
กลับด้าน
โอ้โหตรงนี้มันถลอกโอ้ยกลับอย่างนี้เลยเหรอ อย่าอยู่ใต้ลมนะ เขย่าให้สีมันแตกตัวหน่อย ต้องเขย่าให้สีมันแตกตัวหน่อยนะครับ
โอเค